สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือพี่น้องทางฝั่งไทยหรือต่างประเทศสาวลัดดาก็ขอกราบสบายดี กับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวลัดดาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็สาวลัดดาอยู่เฮือนพี่น้อง สาวลัดดาบ่ได้ไปนาเนาะ โดยเบิ่งเสื้อผ้า <laughs> มื้อนี้สาวลัดดาสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย ถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่ประมาณ 10 โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็แนวอยู่แนวกินของสาวลัดดามื้อนี้ก็สิมีขั่วจิดอพี่น้องเอ้ย ขั่วจิดอเนาะ มีขั่วจิดอแล้วก็มีหนังแห้งพี่น้อง แล้วก็สิมีแจ่วบักเผ็ดเนาะ แล้วก็สิมีหนังเค็มพี่น้อง สี่อย่างพี่น้องเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวพี่น้องเอ้ย มาๆ พ่อแม่พี่น้อง สาวลัดดาสิกินข้าวเลยหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็สาวลัดดาก็ว่าสิรอกินแกงหน่อไม้หั้นแหละ เพราะว่าดอเอ้ยบุญเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นสิว่างบ่ เพิ่นบ่ว่างก็น่าสิบ่ได้ขึ้นไปมื้อนี้เนาะ มันสิเป็นข้าวสวยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวพี่น้อง บ่ผิด บ่ผิด ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ สิเป็นติ๊บข้าวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็น สาวลัดดาสิให้เบิ่งเนาะ กับข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็พออยู่พอกินเนาะ ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกของเฮาเนาะ ก็มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็น่าสิบ่ได้ยินเสียงของสาวลัดดาพี่น้องเอ้ย สาวลัดดาก็สิตั้งกล้องไว้อยู่ไกลๆ แย่แน่สักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้อง มาติดตามรับชมพร้อมกันเลยกับข้าวกับน้ำของสาวลัดดามื้อนี้กินอยู่จั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันได้เนาะ โดย แทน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  พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขั่วจิดอพี่น้องเอ้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแจ่วหมากเผ็ดเนาะ โดยอันนี้ก็จะเป็นหนังแห้งพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้ไร่เนาะ โดยก็สาวลัดดาก็ไปหามาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สีก็บ่ค่อยงามพี่น้องเนาะ ค่ะ โอเคพี่น้องเอ้ย สาวลัดดาบ่มีขากล้อง สาวลัดดาจับเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิปะอยู่ไกลๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่มีขากล้อง ปกติถ้าบ่มีขากล้องก็สิตั้งไว้อยู่ใกล้ๆ เนาะ โดย อยู่เฮือนอยู่ซานอีกคือเก่าพี่น้อง หมดไป กินข้าวกับข้าวเฮามื้อนี้ ของดีพี่น้อง จ้ำก่อนอื่นเฮาก็จ้ำแจ่วเผ็ดก่อนเนาะ คือเค็มแท้วะ <laughs> เฮ็ดเองเค็มเอง ฮู้อยู่มันเค็ม เฮาก็บ่ต้องจ้ำหลายพี่น้องอะ ก็สิมีหน่อไม้ต้มเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอิ้นว่ากินง่ายอยู่ง่ายเนาะ มีหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย มีแจ่วพริกก็จ้ำแจ่วพริกเนาะ นี่ก็จะเป็นหนังแห้งเบิ่ง หนังแห้งก็ให้กว่าแคบหมูพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ขนาดสลัดปิ้งอันนี้บ่ได้ทอดพี่น้องเอ้ย มันยังกรอบขนาดนี้ เบิ่งหน้าเห็นตาเนาะ เดี๋ยวสลัดสิเอากล้องมาไกลๆ นี่พี่น้องเอ้ย ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้อีกแล้ว มีอุปสรรคหลาย ระวังกับขากล้อง ขั่วจิโร่ กินผู้เดียวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มามา อย่าหาว่าสลัดดาบ่เอิ้นเด้ สลัดดาเอิ้นสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย อาหารกินผู้เดียวก็ส่ำเฮากินหลายๆ คนเนาะ ติดใจแต่หนัง หนังงัวแห้ง หนังงัวพันธุ์พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นซื้อมาแต่โดนๆ เนาะ จ้ำแจ่วบักพริกมันต้มแซ่บพี่น้อง ปิดมือมันออกเนาะ เพราะย่านมันติดคอพี่น้องอะ สาวลัดดาเคยกินแบบบ่ปิดตีน บ่ปิดมือปิดตีนซี้พี่น้องอะ มันไปเกี่ยวคอเฮาอยู่พี่เนาะ 2-3 มื้อจั่งสิออก บางทีก็ไปกินน้ำมนต์พี่น้องอะ ประเพณีบ้านของสาวลัดดาเพิ่นสิ ถ้ามันยังติดคอหรือว่ามันยังต้องกินน้ำมนต์เนาะ แต่ก่อนกินส้มมดแดงพี่น้องเอ้ย กินส้มมดแดงกินกับบักเลื่อยแหละ แม่มดแดงห้อยคอ เป็นอาทิตย์ยังบ่ออกพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะก็เลยไปกินน้ำมนต์เพิ่นก็เลยออกมาเลย กรอบคักอีหลี แดดจ้าค่ะคุณพี่น้องเอ้ย <laughs> กล้องไหลพี่น้อง บ่ได้เรื่องเลยเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย มีหยังก็กินพี่น้อง กินหน่อไม้ละมันแบบนี้แหละเนาะ อาหารบ้านนอกเฮา หน้าบวมๆ เบิ่ง คือว่าตื่นแต่เช้าอยู่พี่น้องเอ้ย ตื่นตั้งแต่ตี 5 พุ้นเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยัง แต่ว่าตื่นแต่เช้าอยู่เนาะ หากสาวลัดดากินข้าวสวยพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนก็สิเงียบพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่มีคู่แล้ว ไปหาเล่นซะแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถ้ารอฟังเบิ่งเอื้อยบุญเพิ่นสิโทรมาบ่ ถ้าเพิ่นมีเวียกเพิ่นก็สิบ่ได้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เฮาคั่วบ่ได้ใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ย มันอยากสิบ่กรอบเนาะ มันจะดอง ติดใจแต่หนัง ให้กว่าแคบหมู นึ่งข้าวอยู่เฮือน ทำฮอดกินฮอดสามสี่คนพี่น้อง กินผู้เดียวบ่แซ่บพี่น้อง แต่ก็แซ่บไปแซ่บมันเนาะ บ่แซ่บก็กินไปพี่น้อง คิดเอาใช่ป่ะ คิดเอาแบบคือมีหมู่อยู่ทางนี้ มีหมู่ทางนี้เนาะ <laughs> คิดว่าตัวเองบ่ได้นั่งผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เฮาจะกินข้าวแซ่บ ถ้าเฮานั่งผู้เดียว ถ้าเฮานั่งกินข้าวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย จกใส่จกใส่ติ <laughs> บ่เห็นเว้าเห็นจาวะ <laughs> มื้อนี้สีดมๆ เลยเนาะนั่นน่ะ แต่กะแดดจ้าเลย เมื่อวานนี้ไปนาฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกิน การอยู่การกินตามธรรมชาติของเฮาเนาะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลัดดาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปของสาวลัดดาแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย กินไปกินไปก็สิอิ่มแล้วพี่น้อง เริ่มอิ่มแล้วแหละ สาวลัดดากินข้าวบ่ค่อยหลายพี่น้อง เบิ่งหุ่นติล่ะ หุ่นน้อยๆ เนาะ ลงไปเนาะ น้ำหนักประมาณอยู่ 40 ปลายพี่น้อง 13 นี่แหละ 43 โลพี่น้องเอ้ย น้ำหนักของสาวลัดดา กินไปกินไปก็สิอิ่มแล้ว <laughs> สงสัยต้องหารอกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย รอกินแกงหน่อไม้นำเอื้อยบุญเนาะ แต่ว่าหน่อไม้ก็อยู่ในเฮือนสาวลัดดาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ต้องรอเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นสิว่างบ่เนาะ ลองท้องไปถ่ากินแกงหน่อไม้ <laughs> สาวลัดดาเป็นคนมักหัวพี่น้องเอ้ย เป็นคนมักหัวแล้วก็เว้าบ่ค่อยตลก แต่ว่ามักหัวพี่น้องเอ้ย คนอารมณ์ดีเนาะ <laughs> กินไปกินไปก็เผ็ดเข้าเผ็ดเข้าพี่น้อง แจ่วเผ็ดก็ได้ เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม เผ็ดต้องกินหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มันหายเผ็ดแล้ว ก็โอเคพี่น้องเอ้ย สาวลัดดาก็กินอิ่มแล้วเนาะ ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนมื้อนี้ ก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ โดยก็ขอกราบคำว่าสบายดีเบิดสู่คู่สู่คน ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของสาวลัดดากะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย กับมื้อนี้ก็สาวลัดดาก็จะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของสาวลัดดา ก็ขอกล่าวสบายดี